สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับเกม The Coma Recut กันอีกเช่นเคยนะคะ อ่า อันนี้ฝนทำคลิปนี้แยกออกมาเป็น part สามจุดหนึ่ง นะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดเราไปชั้นสี่ของตึกหลักจะเป็นยังไง คืออย่างนี้ อ่า ต้องเล่าก่อนว่าใน part สามเนี่ยฝนพยายามไปชั้นสี่หลายรอบมาก ถ้าใครไปย้อนดูไลฟ์ที่แล้วมาก็จะรู้ แต่อันนี้เล่าให้ฟังไว้ก่อนเผื่อมีคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์ part สามมาแล้วแบบมาฟังคลิปนี้เลย เขาจะได้ไม่งง ทีนี้ทุกครั้งที่ฝนพยายามขึ้นไปชั้นสี่เนี่ย ฝนจะปะเข้ากับอาจารย์ทรงที่ดักรอเราอยู่หน้าบันไดทุกครั้งเลย มันเลยทำให้ฝนเนี่ยรู้สึกงงว่า เอ้ย คือเกมมันไม่ให้เราขึ้นไปชั้นสี่เหรอวะ ทำไมแม่งมาดักกูทุกรอบอย่างนี้ เออ งง มันไม่ใช่แล้ว แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว อาจารย์อยู่ข้างหน้าบันไดทุกรอบเลยเหรอ บังเอิญเกินไปหรือเปล่า จนแบบสุดท้ายเนี่ยฝนก็เลยตัดสินใจเข้าโรงอาหารไปเลย ไม่ขึ้นแม่งและชั้นสี่ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็น point of no return ก็คือหลังจากเนี้ยเราจะไม่สามารถกลับไปที่ตึกหลักได้อีกแล้ว ฝนเลยแบบรู้สึกแหม่งๆว่ะ ทีนี้เลยพอจบไลฟ์ปุ๊บก็เลยไปเปิดไกด์ดูสักหน่อย ว่าเอ้ยมันยังไงวะมันอะไร อันนี้ส่วนตัวคือเป็นคนไม่ซีเรื่องเปิดไกด์ดูตอนเล่นเกมอยู่แล้วนะ เพราะว่ากับบางเกมเนี่ยการที่เราเปิดไกด์มันทำให้ชีวิตแม่งง่ายขึ้นจริงๆ คือฝนไม่อยากปวดหัวกับการต้องมางมอยู่กับปริศนาเดิมๆเป็นวันๆ หรือรู้สึกหงุดหงิดกับการที่ต้องมานั่งเล่นเกมใหม่ตั้งแต่แรกอะอีกแค่เพราะแบบเราพลาดอะไรนิดเดียวไปอะ มันมานั่งหงุดหงิดอะอืมฝนเลยคิดว่าเรามาเล่นเกมเพื่อคลายเครียด เราไม่ได้มาเล่นเพื่อแบบให้มันเครียดกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำแล้วชีวิตมันง่ายขึ้น ฝนก็รู้สึกโอเคที่จะทำมันค่ะ อ่ะ ทีนี้ฝนไปดูไกด์มาละ ก็คือชั้นสี่เนี่ยมันไปได้จริงๆ แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราเข้าประตูไปก็จะได้เจอกับโน้ตแมนที่ยืนอยู่ในห้อง แต่ว่าทีเนี้ยมันยังมีจุดที่ฝนรู้สึกเป็นห่วงอยู่ เพราะว่าตรงจุดนี้มันคือส่วนหนึ่งของการทำ True Ending ของเกมนี้ ซึ่งฝนเนี่ยลองไปดูมาละ เงื่อนไขในการทำ True Ending ของเกมเนี่ยคือเราจะต้องแก้เกรดทุกวิชาให้ครบโดยไม่ใช้วิธีการโกง ซึ่งจุดที่ฝนยังห่วงก็คือวิชาคณิตศาสตร์ของอาจารย์มาเนี่ยแหละ ถ้าใครไปย้อนไลฟ์ดูก็จะเห็นว่าฝนก็แก้เกรดโดยการแก้โจทย์ด้วยตัวเองเนี่ยแหละ ไม่ได้โกงอะไร แต่ทีเนี้ยมันมีคนที่เขาเคยเล่นมาบอกว่า เฮ้ยมันทำแค่นั้นไม่ได้ เราต้องเอากุญแจไปเปิดห้องแนะแนวซะก่อน แล้วก็แฮ็กคอมของอาจารย์มาเพื่อแก้เกรด ซึ่งก็คือโกงนั่นแหละ ซึ่งตรงนั้นน่ะเกมมันจะถามแล้วว่าจะแก้เกรดโดยใช้วิธีนี้ไหม เราก็จะต้องตอบว่าไม่ แล้วค่อยเอากุญแจไปส่ง quest เพื่อที่จะแก้โจทย์ด้วยตัวเองต่อ หลังจากนั้นเกมมันถึงจะให้เราผ่านเงื่อนไขในการทำ True Ending ไปได้ แต่ทีเนี้ยปัญหาคือฝนไม่เคยเข้าห้องแนะแนวเลย พอฝนได้กุญแจห้องแนะแนวมาปุ๊บฝนก็เอาไปส่ง quest เลย นั่นเลยทำให้ฝนไม่สามารถเข้าห้องแนะแนวได้อีกแล้ว เพราะเราเอากุญแจไปส่ง quest แล้วถูกไหม อืม ฝนก็เลยเป็นห่วงว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคือกูพลาดไปแล้วนะ เพราะตอนนี้มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแหละ เกมมันเดินมาไกลมากแล้ว อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ความจริงกันในคลิปนี้ค่ะ ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้โกงเกรดเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าห้องแนะแนวไปแก้เกรดด้วยเหมือนกัน เราจะสามารถทำ True Ending ได้ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาโหลด save กันก่อนเลย ดีๆที่ฝน save ช่วงก่อนเข้าโรงอาหารไว้อีกช่องพอดี เราเลยยังพอย้อนกลับไปพิสูจน์ความจริงกันได้ โอเค อันนี้เรากลับมากันที่ ห้อง สาม เอ ใช่ไหมวะ มองไม่เห็น ห้อง สาม เอ นะคะ ก็เป็นโซนก่อนที่จะถึงโรงอาหารพอดี คือตรงนี้เรามีทางเลือกที่จะขึ้นชั้นสี่ หรือจะไปโรงอาหาร แต่ถ้าเราไปโรงอาหารปุ๊บ เราจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้ฝนจะขึ้นไปชั้นสี่ค่ะ เพื่อที่จะเข้าประตูไปหาโน้ตแมน เอ้ย มันล็อกอะ มันล็อกอะทุกคน ฝนลองกดหลายรอบมาก แต่สุดท้ายมันก็ยังล็อกอยู่ นั่นแสดงว่า มันไม่ให้เราเข้า คือเกมมันน่าจะถือว่าเราอะเงื่อนไขยังไม่ครบ มันเลยไม่ให้เราเข้า โอ้โห โอเค สรุปคือเราจบตั้งแต่เข้าประตูห้องที่โน้ตแมนอยู่ไม่ได้เลยค่ะ คือไม่มีสิทธิ์ได้เข้าไปเจอเลยอะ คือฝนเข้าใจนะว่าเกมอยากทำเงื่อนไข True Ending โดยให้แก้เกรดแบบไม่โกงเลย แต่คือที่ฝนทำมันก็ไม่ได้โกงหรือเปล่าวะ ไกแค่ข้ามขั้นตอนแฮกคอมอาจารย์มาไปแล้วมันต่างกันตรงไหนอะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้โกงเหมือนกันอยู่ดีปะ เออฝนเข้าใจอย่างนี้อะ คือมันมันน้อยอยู่นะ เอาจริง คือตั้งใจเล่นแล้วแบบกูเจออย่างงี้ มันเซ็งเด้อ แล้วอย่างที่ฝนหงุดหงิดคือ อันนี้ spoil เลยนะ ถ้าเราเข้าห้องที่โน้ตแมนอยู่ไปได้ เราจะต้องคุยกับเขา แล้วก็ถามคำถามเขาสี่ข้อ เอ่อ ซึ่งตอนที่เราถามเนี่ย ก็ต้องถามแบบไม่ให้เขารำคาญด้วยนะ ไม่ถามเรื่องไร้สาระเลยอะไรประมาณนั้น เขาถึงจะบอกเราว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง แล้วเราถึงจะผ่านเงื่อนไขทำ True Ending ซึ่งแบบเอาจริงๆนะ ถ้าฝนไม่ดูไกด์มา ฝนคงไม่รู้ว่าเขาห้ามถามเรื่องไร้สาระ ซึ่งแบบ ฝนเป็นคนแบบอยากรู้อะ อยากรู้อยากเห็นอะ ก็ ก็คนมันอยากรู้อะว่าถามอย่างนี้เขาจะตอบอะไร ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราถามคำถามที่ทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะไม่ตอบคำถามอะไรเราอีกเลย แล้วเราก็จะทำ True Ending ไม่สำเร็จ แต่คืออันนี้มันยังดีหน่อยไง เพราะว่ามันมีกระดานให้ save ตรงนั้นเลย คืออย่างน้อยถ้าเรา save ก่อนที่จะคุยกับเขา มันยังย้อน save ได้ แต่เคสที่ฝนเจอเนี่ยคือไม่แฮกคอมอาจารย์มาแล้วคือไม่ผ่านเงื่อนไขไปเลย ซึ่งอันนี้ไม่ไหวจริง มันไม่สมเหตุสมผลเลยอะในสายตาฝนนะ ฝนรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคที่เกมบังคับมาแบบนี้ แล้วคือมันเหนื่อยนะเว้ยที่ต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเพราะเรื่องแค่นี้อะเอาจริง แค่แค่แบบกูไม่ได้เข้าห้องแนะแนวไปไปกดเพื่อแบบอ๋อกูไม่แก้เกรดนะ แค่เนี้ยนะ คือฝน search YouTube หาคนที่เขาเอา True Ending มาเปิดให้ดูเลยมันยังง่ายกว่าอีกปะ ง่ายกว่ากูมันต้องมานั่งเล่นใหม่ทั้งเกมอะ เออ คือในมุมของคนเล่นฝนรู้สึกว่ามัน ไม่ work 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 ที่เราจะแบบว่า อ่ากลับไปเริ่มใหม่เพื่อกูจะอยากจะแบบโอ้ยเห็น True Ending ด้วยตากูเองอะไรอย่างเงี้ยฝนแบบ เหนื่อยว่ะ ไม่ไม่กูไม่ทำ พอมาเจอแบบนี้ฝนเลยรู้สึกว่า โอเค งั้น ไม่เล่นใหม่แล้วนะ เหนื่อย ก็ให้มันจบจบไปแบบ bad end เนี่ยแหละ คือ ชัวร์แล้วว่าเราต้อง bad end แล้วแน่ เพราะว่าขนาดประตูยังเข้าไม่ได้เลย ก็ จบแล้วครับ มันจบแล้วครับนาย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ คิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายของ The Coma Recut แล้วค่ะ เพราะว่าเกมมันดูทรงน่าจะใกล้จบละ แล้วพบกันในไลฟ์หน้าค่ะ